โค้ชอิตาลีเผยสองหมัดเด็ดรับมือวอลเลย์บอลหญิงไทย ในศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ดาวิเด มาซานติกุนซือทีมชาติอิตาลีเผยสองหมัดเด็ดรับมือวอลเลย์บอลหญิงไทย ก่อนดวลเดือดในศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบเก้า กยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทีมชาติไทย อันดับ สิบสี่ ของโลกมีโปรแกรมพบทีมชาติอิตาลีอันดับ ห้า ของโลกในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย ล่าสุดดาวิเด มาซานติกุนซือทีมชาติอิตาลีออกมาเผยแผนรับมือวอลเลย์บอลหญิงไทยโดยระบุว่าทีมชาติไทยมาพร้อมกับอาวุธพิเศษซึ่งเป็นการกลับมาของมือเซตระดับตำนานอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงของพวกเขา ใน VNL สองพันยี่สิบสาม เราทำผลงานได้ค่อนข้างดีแต่พรุ่งนี้เราจะต้องรัดกุมให้มากขึ้นเพื่อควบคุมการผสมผสานของพวกเขาและนำสิ่งดีๆที่เราแสดงให้เห็นในสองแมตช์แรกมาใช้ จนถึงตอนนี้ผมก็ยังชอบคุณภาพการโจมตีของเราแต่ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องพัฒนาเพิ่มเติมเราต้องเล่นด้วยการเสิร์ฟและบล็อกที่ดีนี่คือสองประเด็นสำคัญในเกมของเราที่เราต้องผลักดันต่อไป